ประมาณการราคาอ้อย ราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี 2565/66 ข้อมูลประมาณการ ราคาอ้อยอาจมีการเปลี่ยนแปลง เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ เรามาดูในข่าวของการประมาณการนะครับ ราคาอ้อยขั้นต้น ในฤดูการผลิตปี 2565/66 นะครับซึ่งมีการคาดการณ์นะครับและประมาณการในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของตารางราคาอ้อยขั้นต้นนะครับแบ่งออกเป็น9เขตด้วยกันมีเขตใดกันบ้างนะครับและได้เท่าไหร่กันบ้างรับชมตามตารางนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมนะครับราคาอ้อยขั้นต้นทั้งหมด9เขตด้วยกันนะครับโดยเฉลี่ยทั่วทั้งประเทศคิดที่ขั้นต่ำนะครับ10 CCS ทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 1,091 บาทนะครับจุด96 สตางค์และในส่วนของอัตราขึ้นลงนะครับจะอยู่ที่65 บาทนะครับจุด84 สตางค์และในส่วนของ CCS เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1,280 บาทนะครับจุด25 สตางค์นั่นเองครับ และในส่วนของอ้อยเข้าหีบนะครับคาดการจะอยู่ที่110 ล้านตันอ้อยนั่นเองและในส่วนของค่าเฉลี่ย CCS นะครับความหวานจะอยู่ที่ 12.77 CCS ในส่วนของน้ำตาลต่อกิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ 112.33 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนั่นเองครับ ในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับในฤดูการผลิตปี 2565/66 นี้นะครับเป็นแค่ข้อมูลการประมาณการนะครับซึ่งในส่วนของราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวทางเรานะครับจะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้รับทราบโดยทั่วกันอีกครั้งนะครับ จากการประมาณการนะครับราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี 2565/66 นี้นะครับต้องเรียนบอกตามตรงนะครับในนามของเกษตรกรด้วยกัน ในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรนะครับซึ่งมีการปรับขึ้นนะครับก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบเท่านะครับกับในส่วนของพืชผลทางการเกษตรอื่นๆนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวโพดนะครับและมันสำปะหลังที่มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ และอีกหลายๆปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลรักษาและการบำรุงต้นอ้อยนะครับเพื่อให้พร้อมในเรื่องของการส่งออกให้กับโรงงานเพื่อที่จะนำไปขายได้นั่นเองครับ ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้น ที่จะประกาศมาน่าจะเป็นในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่จะเข้าสู่ในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อย ก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมานั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ